สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า สบายดี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศจ้า น้องบังออนกราบทักทายสบายดีทุกคน ทุกคนมื้อนี้เนาะน้องบังออนจะมาเล่าเกี่ยวกับชนเผ่าภูน้อยของที่แบบเมืองลาวมีหลายที่สุดเนาะ อ่า แขวงหยังนะทุกคน เดี๋ยวน้องออนจะมาเล่าสู่ฟังนะทุกคน น้องออนก็ได้ข้อมูลมาจาก อ่า กระแสข่าวของลาวนั่นเองเนาะทุกคน น้องออนก็เลยจะมาเผยแพร่ให้พี่ๆน้องๆรับได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนั่นเองจ้าทุกคน โอเคเนาะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ น้องออนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องออนแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออนทำคลิปต่อๆไปจ้าทุกคน โอเคเนาะทุกคน เข้าเรื่องกันเลยนะ เนาะ เข้าเรื่องกันเลย อ่า ประวัติ ประวัติความเป็นมาของชนเผ่าภูน้อยนะทุกคน ตาม เดี๋ยวน้องออนจะขึ้นให้เบิ่งเนาะ ตามการบอกเล่าของเจ้ากกเจ้าเหง้าเพิ่นได้ฮู้ว่าชนเผ่าภูน้อยมาจากประเทศเมียนมา เมียนมาเนาะ เมียนมาได้เคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่ อ่า ประเทศลาวทำอิฐแม่นเขตเมืองเวียงภูคำ อ่า เวียง เวียงภูคา แขวง เวียงภูคา แขวงหลวงน้ำทาในระหว่างศตวรรษที่ สิบหก ขึ้นมาฮอดศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่ สิบแปด สิบเก้า ได้เกิดสงครามศักดินาจีนและเมียนมา พม่า ชนเผ่าภูน้อยจึงได้เคลื่อนย้ายไปอยู่แขวงพงสาลี อุดมไซ เผ่าภูน้อยได้เคลื่อนย้ายจากแขวงพงสาลีลงมาหลายนับแต่ได้รับการปลดปล่อยในปีหนึ่ง <coughs> ขออภัยทุกคน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า มานี้ และได้เคลื่อนย้ายลงมาหลายที่สุดในซุมในซุมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หา สองพันหนึ่ง สาเหตุญ้อนบ่อนทำมาหากินคงที่ตามภาครัฐได้วางออก แขวงที่มีชนเผ่าภูน้อยหลายกว่าหมู่แม่นพงสาลี อุดมไซ หลวงน้ำทา บ่อแก้วนั่นเองนะทุกคน อ่า ชื่อเอิ้นชนเผ่าน้อยอยู่แขวงอุดมไซมีหลายชื่อเอิ้นที่แตกต่างเช่น ภูน้อย ปูน้อย ปี ปีซู ตาปาด ลาวแซง ลาวเอ้อ ภูยอด และอื่นๆ ชื่อเอิ้นที่ได้กล่าวมาข้างเทิงนั้นมีการเล่าลือบ่คือกันก็บ่แม่นชื่อเอิ้นที่เขาเจ้าเอิ้นให้เขาเจ้าเองแม่นชื่อเอิ้นที่ชนเผ่าอื่นตั้งให้เขาเจ้า อ๋อ ถ้าจะตั้ง ບັນຫາຖາມວ່າຊື່ເດີມທີ່ເຂົາເຈົ້າມັກທີ່ສຸດແມ່ນຊື່ແນວໃດແທ້ໆ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຄຳຕອບແນ່ນອນ ແລະ ຊັດເຈນເທື່ອ ດ້ວຍເຫດນັ້ນພວກເຮົາທຸກຄົນຍັງຈະສືບຕໍ່ຄົ້ນຄວ້າໃຫ້ລະອຽດຈະແຈ້ງຕື່ມໃນຂ້າງໜ້າ ໂອ້ ຈະຈັດເຂົ້າໃນໝວດພາສາຈີນຕິເບດເນາະ ອໍ ແຕ່ລະ ແຕ່ລະແຂວງຂອງຊົນເຜົ່າພູນ້ອຍຈະມີພາສາປາກເວົ້າທີ່ແຕກຕ່າງກັນບ້າງເລັກນ້ອຍດ້ານສຳນຽງ ຄວາມເຊື່ອຖື ຮີດຄອງປະເພນີ ແລະ ວັດທະນະທຳສັງຄົມ ຊົນເຜົ່າພູນ້ອຍມີຄວາມເຊື່ອຖື ຮີດຄອງປະເພນີ ແລະ ວັດທະນະທຳສັງຄົມທີ່ເປັນເອກະລັກຂອງຕົນເອງ ມາແຕ່ບູ ບູບູຮານນະການ ຊົນເຜົ່າພູນ້ອຍມີຈຳນວນໜຶ່ງນັບຖືສາສະໜາພຸດ ແຕ່ວ່າວັດຂອງຊົນເຜົ່າພູນ້ອຍມີລັກສະນະງ່າຍດາຍກວ່າວັດຂອງຊົນເຜົ່າໃນກຸ່ມພາສາລາວໃຕ້ ນອກຈາກນີ້ຊົນເຜົ່າພູນ້ອຍຈຳນວນໜຶ່ງແມ່ນຍັງເຊື່ອຖືຜີ ເຊັ່ນ ຜີພໍ່ ຜີແມ່ ຜີບັນພະບຸລຸດ ຜີກົກໄມ້ໃຫຍ່ ຜີແມ່ລຳນ້ຳ ແມ່ນລຳທານ ແລະ ອື່ນໆ ແລະ ຜີອື່ນໆນະ ໃນແຕ່ລະເຮືອນຂອງຊົນເຜົ່າພູນ້ອຍຍັງມີຮ້ານຫຶງ ຫຼື ຫໍຜີເປັນບ່ອນສັກກາລະບູຊາຂອງຄອບຄົວ ຖ້າຈະເວົ້າເຖິງລະບົບຄອບຄົວ ເລືອດເນື້ອເຊື້ອສາຍ ຫຼື ການສືບທອດຕະກູນຂອງຊົນເຜົ່າພູນ້ອຍແມ່ນມີລະບົບຄອບຄົວດຽວ ເຊື່ອຖືປະເພນີແບບຜົວດຽວເມຍດຽວມາແຕ່ເດີມ ແລະ ສືບຕະກຸນທາງພໍ່ເປັນຫຼັກແຫ່ງ ແບ່ງປັນມູນມູນມໍລະດົກຂອງຄອບຄົວທີ່ຜູ້ເປັນລູກ ຜູ້ເປັນລູກຊາຍກົກຈະມີສິດໄດ້ຫຼາຍກວ່າ ຖັດຈາກນັ້ນແມ່ນລູກຊາຍ ແລະ ລູກສາວຕາມລຳດັບ ອໍ ລັກ ລັກສະເຮືອນຊານຂອງບ້ານຊ່ອງຊົນເຜົ່າພູນ້ອຍແມ່ນມັກຕັ້ງບ້ານຊ່ອງເຮືອນຊານລຽບຕາມເປີ້ນພູ ຫຼື ຕີນພູ ບ່ອນທີ່ມີຫ້ວຍນ້ຳລຳທານສະດວກສະບາຍໃນການດຳລົງຊີວິດປະຈຳວັນ ຊົນເຜົ່າພູນ້ອຍສ່ວນຫຼາຍມັກປຸກເຮືອນຊັ້ນດຽວຕິດກັບດິນຝັງເຮືອນໄວ້ເຂົ້າອອກແຕ່ລະມື້ ແລະ ປະຕູດ້ານຫຼັງແມ່ນໄວ້ສຳລັບເຮັດພິທີກຳເອີ້ນ ເອີ້ນຮຽກຂວັນ ຫຼື ພິທີບູຊານົບໄຫວ້ຜີຕ່າງໆ ແລະ ໄວ້ໃນເວລາມີຊາກຊາກສົບຄົນຕາຍຈະອອກປະຕູນີ້ໄປຝັງຊາກສົບຄົນຕາຍ ອໍ ມາແຕ່ຮອດປັดจุบันนี้เรือนຊານບ້ານຊ່ອງລັกษณะนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปหมด ซอกบ่เห็นอีกแล้วตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป อ่า เปลี่ยนแปลงนั่นเองนะทุกคนต้องขออภัย ประเพณีการเกิดลูกของชนเผ่าภูน้อยส่วนหลายแม่นเกิดลูกอยู่เรือน เวลาแม่หญิงจะเกิดลูก ผู้ชายต้องได้ออก จากในเรือน ปะแต่แม่ญิงเบิ่งแยงและช่วยเหลือผู้ที่ลูก ภายหลังเกิดลูกแล้วผู้ที่เป็นผัวต้องเฮ็ดพิธีกรรมตามฮีตคองประเพณีแม่นย่าง อ้อมเรือนสามรอบแล้วจึงมีสิทธิ์เข้าเรือนได้ในเวลากำอยู่กับเดือนของแม่ลูกอ่อนมีข้อห้ามและ คลำหลายอย่างที่เป็นผลสะท้อนถึงสุขภาพของแม่และลูก ลูกน้อย ประเพณีการส่งสการเวลามีคนตายชนเผ่าภูน้อยมีการฮีตคอง เกี่ยวกับประเพณีการคนตายมีพิธีกรรมต่างๆหลายขั้นตอน ให้แก่ผู้ที่ตายจากไปแล้วและการส่งสการด้วยการเผาซากศพสำหรับผู้ที่มี เชื่อถือศาสนาพุทธและขุดหลุมฝังซากศพสำหรับผู้ที่เชื่อ ถือผีหรือบรรพบุรุษ ชนเผ่าภูน้อยในรอบหนึ่งปีจะมีบุญตามฮีตคองประเพณีและ พิธีกรรมต่างๆโดยมีการ ประสมประทะ ประสมประสานระหว่าง ชน ทางพุทธศาสนาและประเพณีความเชื่อถือ บรรพบุรุษชนเผ่าภูน้อยนะทุกคน มี ท่าบนปี ใหม่คล้ายคือกับชนเผ่าในกลุ่มอ๋อ นอกจากนี้ยังมีพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับการเชื่อถือบรรพบุรุษในการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์การทำการผลิตทางด้าน กสิกรรมของครอบครัวและชาวบ้าน เป็นต้น ด้านศิ ศิลปะวัฒนา วัฒนคดี วรรณคดีอ่าขอขอโทษขออภัยชนเผ่าภูน้อยมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเสียงขับ หล่อ เพลงฮ้องทำนองเสพมีเครื่องดนตรีพื้นเมืองประเภทกลอง ฆ้องแซงตุ้มขลุ่ยปี่และอื่นๆด้านเครื่องนุ่งห่มมีการ ประดับเอย้องด้วยสีสันลวดลายต่างๆ ที่สวยสดงดงามจากฝีไม้ ลายมืออันคล่องแคล่วและประณีตของแม่ญิงชนเผ่าภูน้อยเครื่องนุ่งห่มจะเป็นสี แขบแดงหลายกว่าด้านเศรษฐกิจชนเผ่าภูน้อยมีอาชีพหลักแม่นเฮ็ด ไร่ปลูกข้าวปลูกพืชผักต่างๆที่เป็นอาหารของครอบครัว นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์ ประเภทต่างๆไก่เป็ดหมู งัวควายแบ้หมาและอื่นๆเพื่อเป็นการประกอบพิธีทำการ กำทางความด้านความเชื่อถือและฮีตคองประเพณีประจำวัน ชนเผ่าภูน้อยแม่นคนที่ดุมั่นขยันหมั่นเพียรในการออกแรงงาน แม่ญิงมีมูลเชื้อในการหยิบถักปักแส่วต่ำหูกแผ่นแพ เพื่อตัดเครื่องนุ่งห่มด้วยตนเองได้ดี ชนเผ่าภูน้อยแม่นชนเผ่าที่ดุมั่นขยันหมั่นเพียรที่สุด การออกแรงงานและมีฮีตคองประเพณีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชนเผ่าภูน้อย ซึ่งมันได้แตกต่างกับฮีตคองประเพณีของชนเผ่าในหมวดภาษาเดียวกัน อ๋อ นี่นะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะ แบบน้องอ้อนกะเอาตามเอาตามตรงนะกะบ่ค่อยได้ฮู้พอปานใดเนาะและก็อยากมาแชร์ให้ทุกคนอ่าได้รับรู้นะทุกคนเนาะถ้าอ่านผิดพลาดหรืออิหยังน้องอ้อนก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าทุกคน โอเคจ้าน้องอ้อนก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อจ้าสบายดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย